วันนี้เรามาถอดรหัสจากบทสัมภาษณ์นักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยนะครับ จบเกมได้ชนะทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามไปอย่างสุดมัน3-2 เซต เราเข้าใกล้เวียดนามแล้วเฮ้ยไม่ใช่เวียดนามเข้าใกล้เราแล้ว พร้อมกับ passion ที่เขาเนี่ยมีมากกว่าเรานะครับ ใคร อยากฟังข่าวดีคอมเมนต์111เข้ามาก่อนใครคิดว่าฟอร์มวอลเลย์บอลสาวไทยไม่ดีไม่แย่รับได้111ใครรับไม่ได้222นะครับท่านผู้ชมครับ คือคลิปหลังเกมการแข่งขันเนี่ยครับมันจะมีการสัมภาษณ์ใช่หรือครับซึ่งคลิปนั้นเนี่ยมันจะยาวมากแล้วมันจะมีอะไรบางอย่างเนี่ยหลุดเข้ามาในบทสัมภาษณ์นั้นด้วยตลอด1ชั่วโมงที่ทางสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเนี่ยมีการไลฟ์สดนะครับท่านผู้ชมครับซึ่งมันไม่ใช่บทสัมภาษณ์มันเป็นคำที่เขาพูดอยู่ข้างๆไมค์เนี่ยแล้วมันเข้ามานะครับทั้งเจแปนทั้งเพียวทั้ง ทัดดาวทั้งทางฝั่งของน้าสมพรนะครับที่ผมจำได้นะครับเพราะว่าตากล้องเนี่ยเขาไม่มีไมโครโฟนครับแล้วมันเป็นแบบคล้ายๆกับไมค์กล้องครับไมค์จากกล้องมันทำให้เสียงที่ได้รับเนี่ยมันกว้าง <laughs> เพราะฉะนั้นคนที่พูดข้างๆถ้าใครไม่ทันระวังเนี่ยเสียงก็จะดูดเข้าไปนะครับแหม มาฟังผมเล่ากันดีกว่าเพราะว่าคลิปตัวเต็มๆเนี่ยมันจะยาวนะครับท่านผู้ชมครับคลิปที่ผมเปิดให้ดูเนี่ยครับที่ TVA Channel เนี่ยหรือสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาไลฟ์สดนะครับแล้วก็มีคลิปที่ตากล้องเนี่ยถ่ายเองซึ่งเป็นกล้องคุณภาพดีอีกด้วยนะครับ ไม่ธรรมดาครับคือเนี่ยครับมีบทสัมภาษณ์ต่างๆเนี่ยไปที่เจแป้นนะครับเจแป้นเนี่ยสัมภาษณ์ของแกก็คือเนี่ยครับแกดีใจมากครับที่มาร่วมการแข่งขันในครั้งนี้นะครับแล้วแกเนี่ยก็ไม่ได้รีบร้อนบินกลับไป เพื่อเล่นวอลเลย์บอล ทางฝั่งของอเมริกามากนะครับเพราะว่าแกเนี่ยแกจะไปประมาณช่วงคริสต์มาสประมาณนั้นเลยนะครับอีกหลายวันอีก 3-4 วันครับช่วงคริสต์มาสอีกเป็น10 วันนะครับแล้วแกเนี่ยก็ แกบอกว่าแกต้องทำพาสปอร์ตวีซ่าอะไรของแกเนี่ยต่อวีซ่าต่อพาสปอร์ตไอวีซ่าทำงานอะไรของแกเนี่ยที่เมืองไทยครับก็เลยถือโอกาสเนี่ยบินมาในช่วงปลายปีนี้เรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับในการบินมาครั้งนี้ของเจแป้นนะครับแต่เจแป้นเนี่ยในบทสัมภาษณ์ของใครไม่รู้ครับเพียวหรือเปล่าครับที่เพียวกำลังพูดหรือว่าถ่ายรูปอยู่ทักอย่างหนึ่งเพียวซึ่งเจแป้นเนี่ยแกกำลังเฝ้าจะถ่ายรูปเพียวเนี่ยก็ถ่ายรูปกับครอบครัวครับทั้งน้องทั้งพี่ทั้งน้าเนี่ยมาหมดคุณพ่อที่เหมือนกับมาริโฮน่ามาด้วยนะครับเจแป้นก็เหมือนกับถูกแซวครับเป็นไงอะซีเกมครั้งสุดท้ายเจแป้นรีบพูดมานี่คือไม่ได้ถ่ายแกนะครับแต่เสียงมันเข้าผมจำเสียงแกได้เพราะสำเนียงเนี่ยสำเนียงแกชัดมาก คราวหน้ามาอีกอะไร <laughs> แกพูดว่าครั้งหน้าซีเกมครั้งหน้าเจแป้นปีนุชแป้นน้อยจะมาอีกด้วยวัย40 ปีนะครับครับแกยังไม่เลิกเล่นแสดงว่าอีก2 ปีนี้แกกำลังพูดถึงความจริงในอนาคตของแกครับ ทีมชาติยังไม่เลิกน้องเอ๋ยรอก่อนพี่ยังเล่นทีมชาติครั้งนี้อยู่นะครับท่านผู้ชมครับแม้แต่ตามภาพเนี่ยจะเห็นว่าน้องบุ๋มบิ๋มเนี่ยร้องไห้ บุมบิมเนี่ยเดี๋ยวผมมีบทสัมภาษณ์เปิดด้านหลังนะครับ ที่บทสัมภาษณ์ที่ออกสื่อครับบุมบิมเนี่ยแก ถามเขาว่าร้องไห้เพราะอะไรแกร้องไห้เพราะว่าแกเนี่ยครับไม่ประทับใจฟอร์มการเล่นของตัวเองที่เกือบจะทำให้วอลเลย์บอลสาวไทยพ่ายแพ้นะครับแต่ผมดูแล้วเนี่ยต้องยอมรับว่าแกเนี่ยเล่นไม่ดีในเกมการแข่งขันและนี่ครับ แฟนของน้องบุมบิมนะครับก็คือพี่เล็กครับสวัสดีครับพี่เล็กนี่หนุ่มหล่อสาวสวย พี่เล็กนี่แกนี่ยิ่งอยู่อายุมากเนี่ยทำไมแกยิ่งเท่ขึ้นทุกวันเนี่ยอุ้ย โห character แกเนี่ยมาดดีมากนะครับต้องบอกเนี่ยแล้วดูใส่ชุดมาเชียร์มาตรฐานโลก คือบุ๋มบิ๋มเนี่ยเสียใจที่เกือบทำทีมแพ้แล้วก็ฟอร์มไม่ดีทั้งที่เนี่ยมีคนรู้ใจอย่างพี่เล็กเนี่ยครับมารับชมด้วยแล้วก็ครอบครัวแกเนี่ยก็มากันทั้งสนามนะครับมันก็เลยเสียใจในฐานะกัปตันทีมแล้วก็ฟอร์มการเล่นนะครับโหแต่มันมีหลายลูกที่บุ๋มบิ๋มตีได้ดีและเป็นลูกที่แกเนี่ยกล้าได้กล้าเสียแบบสุดๆนะครับซึ่งมันพลิกเกมได้แต่น้องบุ๋มบิ๋มเนี่ยลืมลูกที่ตีแบบอัจฉริยะลูกนั้นไปแล้วนะครับ ซึ่งเนี่ยมันแกไปจับอยู่ที่ลูกที่ฟอร์มไม่ดีมากจนเกินไปเพราะว่าไอ้ลูกที่ฟอร์มไม่ดีเนี่ยมันเป็นลูกที่เกือบจะทำทีมแพ้แล้วเหมือนกับจะฝังใจน้องแกเหมือนกันนะครับแต่โหไอ้ลูกที่เล่นดิวแต่หลายลูกเนี่ยแกตีทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยไม่แพ้มีลูกหนึ่งตีขนาดเส้นไปนะครับโอ้ย บุมบีมุกกล้าได้ไงวะเนี่ยตีขนาดนั้นนะครับ ส่วนเจออนเนี่ยแกก็ให้สัมภาษณ์ครับ แกเนี่ยก็อย่างว่าครับแกรู้สึกกดดันในทีมที่สุดๆว่าทีมสาวไทยของเราเนี่ยมันก็เกือบไปแล้วแล้วเวียดนามเนี่ยมาได้ดีนะครับ เดี๋ยวขอไล่ไป ส่วนน้าสมพรเนี่ยเป็นครั้งแรกที่แกออกมาพูดว่าการซ้อมของวอลเลย์บอลสาวไทยเนี่ยมีวันและเวลาการซ้อมเนี่ยน้อยกว่าเวียดนามเยอะมากนะครับก่อนเกมการแข่งขันเนี่ยแกบอกว่าโอ้ยสาวไทยเนี่ย ยังไงก็สำเร็จลุล่วงแน่นอนเพราะเรามีเวลาซ้อมมาถึง1สัปดาห์เราเนี่ยซ้อมมาตลอดแล้วปรับจูนกันได้แค่ปรับนิดเดียวเองแต่วันนี้แกพูดว่าเราเนี่ยมีเวลาซ้อมน้อยเวียดนามเนี่ยเวลาการซ้อมเนี่ยเป็น 2-3 เดือนนะครับก่อนทำการแข่งขันนะครับเพราะเขาเข้าแคมป์กันตลอดในช่วงนี้นะครับซึ่งมันทำให้เนี่ยความฟิตและร่างกายของเขาเนี่ยดีกว่าเราเยอะและการเล่นแบบรู้ใจโดยที่ไม่ต้องกะเกณฑ์แผนจังหวะพื้นฐานของเวียดนามเนี่ยดีกว่านะครับแล้ว เราเนี่ย ก็เกือบจะแพ้ไปแล้วแกก็พูดแบบว่ากีฬาก็แบบนี้แหละครับ <laughs> กีฬาก็แกพูดคำนี้ผมขนลุกเลยครับกีฬามันก็แบบนี้แหละครับก็เหมือนกับว่ามันก็มีเกือบแพ้มีเกือบมีแพ้มีชนะเป็นเรื่องธรรมดาแต่ที่แพ้เนี่ยเพราะว่าเราเนี่ยเอานักกีฬาต่างประเทศมาเยอะแล้วแถมเอาดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างวารุณีมาด้วยทำไม น้าสมพรเนี่ยไม่พูดถึงเรื่องนี้กันบ้างนะครับท่านผู้ชมครับแหมนี่ครับเจ๊ออนก็สัมภาษณ์นะครับแล้วนี่โค้ชออนนะครับโค้ชออนเนี่ยก็ดูแล้วค่อนข้างจะหัวเสียแล้วก็การแข่งขันครั้งนี้เนี่ยมันเป็นอีกครั้งนึงที่โค้ชออนเนี่ยทำผลงานได้ถือว่าไม่ค่อยดีในรอบชิงชนะเลิศแล้วก็เจอกับเวียดนามนะครับ แหมแกอยู่ในยุคที่ค่อนข้างจะเป็นยุคที่ข้าวยากหมากแพงนะครับนักกีฬาหลายชุดเนี่ยที่ขึ้นมาเนี่ยมันก็เพิ่งจับนักกีฬาเป็นครั้งแรกนะครับแล้วมาทำให้นักกีฬาเนี่ยก็ต้องปรับจูนกับโค้ชอีกทีหนึ่งแล้วโค้ชเนี่ยก็ต้องปรับจูนนักกีฬาอีกทีหนึ่งนะครับมันเป็นเรื่องยากที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้มา ได้มาเจอกันในครั้งนี้นะครับแหมและนี่ครับพิธีกรรมในการมอบเหรียญนะครับเดี๋ยวผมจะบรรยายไปด้วยนะครับน้าสมพรก็เลยพูดแบบเกือบจะยิ้มไม่ได้เหมือนกันนะครับน้าสมพรนะครับส่วนออมสินครับออมสินก็เปิดเผยความจริงของเธอออกมาแล้วนะครับว่า ออมสินนะครับจะกลับไปทางฝั่งของตุรกีเนี่ยในอีกพรุ่งนี้หรือว่ามะรืนเนี่ยนะครับจะกลับแล้วหรือวันที่17หรือ18เนี่ยครับออมสินจะกลับไปตุรกี <laughs> รีบบินกลับไปตุรกีครับเพราะทางฝั่งตุรกีเนี่ยลีกเขาไม่ปิดนะครับลีกเขาจะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เล่นไปเรื่อยๆแล้วเขาก็ไม่รอบุม <laughs> รอออมสินนะครับซึ่งบุมบิมออมสินบุมบิมจากไหนเนี่ยออมสินเนี่ยแกก็บอกว่าที่แกอารมณ์เดือดเนี่ยเพราะว่าแกเนี่ยครับหงุดหงิดกับการดิวหลายต่อหลายลูกแล้วแกทำให้น้ำตาเกือบจะไหลในการดิวลูกนั่นแล้วเพราะมันน่าจะเป็นประสบการณ์ที่เหรียญทองที่กดดันที่สุดในซีเกมนะครับโหดิวเยอะมากครับนักกีฬาเนี่ย ภายใต้ความกดดันนั่นนะครับมันก็ ทำให้ยากต่อการเล่นนะครับแหม แล้วมีใครอีกแล้วครับขอนึกแป๊บหนึ่งครับ ทางฝั่งของเพียวก็มีญาติมาร่วมด้วยบุ๋มบิ๋มออมสินไปแล้วน้าสมพรไปแล้วเจ๊ชมพู่ไปแล้วนี่ครับนี่บรรยากาศการรับเหรียญนะครับ ส่วนแนนทัดดาวเนี่ยก็จะบินกลับญี่ปุ่นในช่วงนี้เหมือนกันนะครับส่วนแกเนี่ยก็ไม่ได้กดดันเลยเพราะโอ้โหความเก่าของทัดดาวเนี่ยเยอะมากนะครับ และที่เราเห็นในครั้งนี้เนี่ย สิ่งที่ แฟนวอลเลย์บอลเนี่ยมอบให้เป็น super sub หรือ best ตัวสำรองเนี่ยในครั้งนี้เนี่ยกลายเป็นนุกนิกนะครับในกลุ่มตัวสำรองที่ทำผลงานได้ดีที่สุดนะครับนุกนิกเนี่ยเป็นหนึ่งในผลงานการเซตที่ทำให้เปลี่ยนโมเมนตัมได้ก่อนที่แกเนี่ยจะหัวตกในช่วงแกลงมาทำแต้มมีส่วนในการทำแต้ม 6-7 แต้มในเซตที่เราเนี่ยได้เซตนะครับหลังจากนั้นเนี่ยแกก็กลับมาไม่ได้ จนได้ฉายาว่าจอมเรียกโมเมนตัมครับก็คือพอเพื่อนจิตตกเนี่ยแกจะมีจิตใจสมาธิดีมากครับตอนเพื่อนสมาธิดีมากเนี่ยแกจะไม่มีสมาธิครับนี่คือจุดเด่นของนุกนิกครับ <laughs> เพราะฉะนั้นตอนเพื่อนมีสมาธิเนี่ยแกจะไม่มีสมาธิครับแกจะเลิกลักเลิกลักมองซ้ายมองขวามอง <laughs> ไม่ใช่นี่มันเรื่องอื่นแล้วครับแหม นี่ครับนี่คือความฮาของการแข่งขันซีเกมครั้งนี้นะครับแม้ถึงได้ว่าเนี่ยครับกลุ่มผู้เล่นที่เป็นดาวรุ่งในครั้งนี้เนี่ยที่เราคาดหวังเอาไว้นะครับทั้งน้องเฟยน้องเอ๋ยก็ถือว่าไม่ได้มีลูกที่ perfect surprise อะไรมากมายครับเพราะแป้นเนี่ยกลายเป็นคนที่แบกรับความกดดันเนี่ยมากกว่าครับน้องเอ๋ยกลายเป็นว่า โค้ชออสเนี่ยก็ไม่กล้าเสี่ยงไปซะงั้นนะครับแค่เปลี่ยนตัวเพื่อเป็นอะไรเฉยๆนะครับส่วนน้องเฟิร์นเนี่ยที่ลงมาส่วนมากลงมาคู่กับเพียวเลยครับก็ไม่สามารถเปลี่ยนเกมได้ครับเพราะเพียวเนี่ยที่ลงมาเนี่ย เพียวเป็นตัวตีหลักแล้วก็เฟิร์นเนี่ยลงเป็นตัวตีรองนะครับ เพียวตีออกทะเลในหลายลูกแล้วก็ค่อนข้างจะน่าผิดหวังในการเปลี่ยนเกมนะครับเพราะว่าความมั่นใจในลูกที่กดดันเนี่ยมันกดดันตัวเธอมากจนเกินไปครับรวมถึงน้องเฟิร์นด้วยครับที่ลงมาในสภาวะที่กดดันขนาดนั้นนะครับแต่ก็ถือว่าเนี่ย เรื่องความกดดันแบบนั้นนะครับมันจะเป็นค่าประสบการณ์ที่พวกเธอเนี่ยครับจะได้รับในอนาคตอย่างแน่นอนครับเพราะเรื่องจิตใจ ที่ทนทานของการแข่งขันและวิธีการมองเกมในช่วงที่กดดันเนี่ยครับมันไม่มีทางที่จะฝึกซ้อมได้เลยครับเหมือนกับคนที่เล่นวอลเลย์บอลเล่นๆไปวันๆอาจจะเก่งเท่าตอนสนามซ้อมนะครับ แต่พอลงสนามจริงๆเนี่ยครับ ปฏิกิริยาการมองต่างๆวิธีการมองต่างๆจิตใจที่ต้องปรับตัวให้เข้ากับการมองเกมการแข่งขันตอนนั้นนะครับนักกีฬาที่ผ่านการแข่งขันมามากกว่าหรือกดดันมากกว่าเนี่ยก็จะชนะไปนะครับแหมยกเว้นเนี่ยจะเสียจิตซะก่อนอย่างน้องวารุณี แหมนี่ครับ บุ๋มบิ๋มออมสินอนาคตของทีมชาติไทยแล้วนะสมพรเนี่ยฝากบอกครับว่าเดี๋ยวเดือนเมษายนนี้นะครับปลายเดือนเนี่ยจะมีการเรียกแคมป์เก็บตัวทีมชาติแล้วครับรออีกเพียงแค่ 3-4 เดือนเท่านั้นวอลเลย์บอลเนชั่นลีกจะมาอีกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย หาเงินและที่สำคัญเนี่ยหาช่องถ่ายทอดสดเนชั่นลีกด้วย <laughs> ปีก่อนไม่มีช่องถ่ายทอดสด ปีนี้จะมีหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับรวมถึงน้าสมพรเนี่ยผมจำได้แล้วน้าสมพรแกบอกว่าเดี๋ยวเอเชียนเกมเนี่ยก็เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ผมจะรอดูว่าแกพูดอะไรแกพูดเป็นทัวร์นาเมนต์ที่เราต้องรักษาอันดับที่4ให้ได้โอ้ ขนลุกแล้วอันดับที่4ให้ได้ความหวังแกอันดับที่4นะครับตอนนี้ครับ ก็คือเนี่ยต้องเป็นรองแค่จีนญี่ปุ่นแล้วก็อาจจะเป็นเกาหลีครับที่เราเป็นรองหรือว่า ไต้หวันหรือว่าเวียดนามประมาณนี้ครับ รวมถึงเนี่ยครับก็มี หวังที่4เยี่ยมมากครับนี่ครับนี่คือพิธีกรรมการมอบเหรียญนะครับท่านผู้ชมครับไม่ได้มอบตังค์ 300,000 นะครับ 300,000 เนี่ยไม่รู้จะโอนเมื่อไหร่ยังไงไม่รู้นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวบทสัมภาษณ์เนี่ยมันจะมีทยอยมาเรื่อยๆเลยครับโอ้โห ทัวร์นาเมนต์ซีเกมเนี่ยผมตอนแรกเนี่ยมีการบอกว่าจะเอาดาวรุ่งเข้าทีมมา 100% ครับแต่ผมเนี่ยยิ่งนานวันเข้าเนี่ยตัวดาวรุ่งเนี่ยมันก็ยิ่งมีโอกาสไม่ติดมากขึ้นทุกทีทุกทีนะครับถ้าเราเนี่ยยังพัฒนากลุ่มโค้ชที่จะ ไปฝึกนักกีฬาไม่ทันเนี่ย ปัจจัยในการเล่น ตัวส่งเสริมในการเล่นกลุ่มโค้ชเนี่ยมันก็จะน้อยมากครับตัวญี่ปุ่นเนี่ยอย่าลืมว่าสมาคมวอลเลย์บอลญี่ปุ่นนะครับเขาน่าจะเป็นรู้สึกว่าเป็นสมาคมวอลเลย์บอลที่ยาวนานที่สุดในโลกนะครับแล้วก็ไม่ยอมเข้า FIVB ในตอนแรกแล้วครับแล้วก็ก่อตั้งมาก่อน FIVB นะครับประมาณเกือบ100 ปีแล้วนะครับญี่ปุ่นส่วนเราเนี่ยแค่ 30-40 ปี 40-50 ปีเท่านั้นห่างจากญี่ปุ่นเนี่ยครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทรัพยากรของไทยตอนนี้เรื่องโค้ชเนี่ยขาดแคลนอย่างหนัก หนักมากๆนะครับแถมโค้ชเนี่ยก็ยังกระจุกตัวอยู่ในกรุงเทพแค่นั้นเองนะครับไม่ได้กระจายตัวไปเป็นโค้ชต่างจังหวัดซึ่งนักกีฬาต่างจังหวัดเนี่ยมีคน อยากจะเล่นวอลเลย์บอลเนี่ยเยอะมากเลยทีเดียวนะครับแต่ทุนทรัพย์เนี่ยไม่มีพอนะครับทั้งลูกวอลเลย์ซึ่งราคาเนี่ยลูกเนี่ยประมาณ 1,000 บาทนะครับรวมถึงสนามที่ได้มาตรฐานที่สามารถขุดได้ใช้มือล่างได้สบายๆล้มได้สบายๆเนี่ยทางสมาคม ก็พยายามเต็มที่แล้วนะครับตามงบประมาณที่ยากจนขนาดนี้นะครับ แค่เรียกนักกีฬามาแข่งเพื่อหาสปอนเซอร์เนี่ยมันก็สะท้อนภาพทีมกีฬาครับเพราะทีมกีฬาเนี่ยมันมาจาก มันอยู่ในหมวดของความบันเทิงครับไม่มีก็ได้ครับแต่ถ้ามีเนี่ยมันก็เหมือนกับ มันทำให้เราได้ศึกษาความมุ่งมั่นของนักกีฬานะครับมันเป็นตัวสะท้อน ถึงความมุ่งมั่นของการทำอะไรบางอย่างให้เยาวชนได้รับรู้นะครับถึงแม้ว่าเยาวชนกลุ่มนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นนักกีฬานะครับแต่พวกเขาเนี่ยจะเห็นความมุ่งมั่นและความพยายามและความเครียดของความตั้งใจของพวกเธอครับแต่ถ้ากีฬานั้นเนี่ยลงแข่งขันด้วยความที่ไม่ตั้งใจหรือไม่ได้กระหายที่จะมีชัยชนะหรือไปแข่งไปงั้นๆเหมือนกีฬาสีอะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะไม่ได้สะท้อนไปถึงเยาวชนอะไรเลยครับที่ความมุ่งมั่นมันไม่เพียงพอกับแข่งกันเล่นๆขำๆนี่แหละครับแต่ซีเกมครั้งนี้เนี่ยไม่ขำอย่างแน่นอนหลายคนเนี่ย ช้ำเลยนะครับบุ๋มบิ๋มเนี่ยทุ่มเทเต็มที่เพื่อซีเกมคิดดูเนี่ยเธอหยุดมา 3-4 เดือนไม่ไปฮิเมจินะครับ คือเซ็นสัญญาใหม่กับฮิเมจิเนี่ยเริ่มต้นมกรานะครับแสดงว่าเธอเนี่ยทั้งอยากรักษาการบาดเจ็บด้วยแล้วก็ทั้งอยากที่จะช่วยเหลือทีมชาติไทยแบบเต็มๆด้วยครับเพราะรู้ว่าน่าจะมีคนกระซิบบอกเลยครับว่าถ้าเธอไม่อยู่เนี่ยไม่อยู่ซ้อมกับทีมนะครับแกนหลักในการซ้อมเนี่ย มันก็แทบจะไม่มีเหลืออยู่ให้เป็นใครเป็นตัวซ้อมหลักให้กับทีมเลยในตอนนั้นนะครับแหมรวมถึงบีมเนี่ยบีมบทสัมภาษณ์ผมก็ยังไม่ได้ฟังนะครับบีมเนี่ยหายไปจากไมโครโฟนบีมเนี่ยก็น่าจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่พอใจฟอร์มของตัวเองเหมือนกันนะครับเพราะว่าบีมเนี่ยฟอร์มดีมาตลอดทั้งปีครับแต่มา แมตช์นี้เนี่ยแมตช์นี้เซต1เซต2ก็โอเคครับ แต่พอเซต3เซต4เซต5เนี่ยบีมเนี่ยเป๋เลยครับถ้า percentage ในช่วงเซต3เซต4เซต5มาเนี่ยบีมคงเซ็งตัวเองมากครับเพราะว่า มันดูแย่ครับ มันวันนักกีฬาเนี่ยนักกีฬามันต้องเป็นแบบนี้แหละครับวันที่ดูแย่เนี่ยต้องสลัดทิ้งให้ได้นะครับแต่นักกีฬาระดับนี้เนี่ย น่าจะมี skill เพียงพอในการ สลัดความตึงเครียดของพวกเธอออกไปทั้งหมดครับแล้วดูเจ๊ชมพู่ครับเป็นหนึ่งในนักกีฬาที่สภาพจิตใจเนี่ยดีมากถึงแม้จะเล่นแย่ขนาดไหนเนี่ยเธอก็ยังยิ้มได้ครับเธอสลัดทิ้งความตึงเครียด ได้ดีคนหนึ่งครับเพราะเธอ no สน no care ใครบ่นอะไรหมูกระทะเยียวยาได้เพราะฉะนั้นขอลาไปก่อนแล้วครับบทสัมภาษณ์ด้านหลังเนี่ยฟังกันแบบเต็มๆนะครับเขาไม่เต็มๆนะครับเพราะเขาตัดมาแล้วนะครับสำหรับเต็มๆเนี่ยไปดูทางช่องของ TVA Channel ได้นะครับทางคลิปยาวของเขานะครับผมเนี่ยดูมาแล้วนะครับแหมสนุกสนานมากครับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ก่อนอื่นก็ต้องชื่นชมนะครับกับ นักกีฬา และก็สตาฟโค้ชนะครับทุกคนนะครับที่ได้ทุ่มเทให้กับการแข่งขันครั้งนี้จนประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือต้องขอบคุณแฟนกีฬาวอลเลย์บอลที่เข้ามาเชียร์ในสนามนะครับทำให้นักกีฬาเรามีพลังนะครับและก็กลับมาสู่ชัยชนะได้ขอบคุณแฟนกีฬาทั้งประเทศนะครับที่ได้ติดตามเชียร์ให้กำลังใจให้คำแนะนำให้คำติชมนะครับเราก็จะพยายามนำมาเป็นแนวทางในการที่จะพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลต่อไปในอนาคตนะครับก็ถือว่าเราก็เป็นไปตามเป้าหมายนะครับแต่ว่าก็อาจจะไม่ถูกใจหลายท่านที่ เกมมันอาจจะยืดเยื้อหรือมันน่าจะ ชนะ มากกว่านี้อะไรเงี้ยนะครับมันก็เป็นเกมกีฬาครับนะครับเพราะว่าทีมเวียดนามเนี่ยเขาก็หมายมั่นปั้นมือมาตลอดนะครับที่จะเอาชนะเราให้ได้เขาร่วมทีมมาเป็นเวลาที่ยาวนานเพราะฉะนั้นทีมเวิร์กอะไรเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะดีนะครับของเราก็มีเวลาเตรียมตัวกลับมาเตรียมตัวกันประมาณแค่สัปดาห์เศษๆนะครับเพราะฉะนั้นการทีมเวิร์กเราอาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทางนักแต่ทุกคนก็ได้แสดงถึงศักยภาพนะครับของตัวเองแล้วก็ทำให้สามารถกลับมาสู่ชัยชนะได้นะครับ นักกีฬาทุกคนนะครับก็ เกือบทั้งทีมนะครับตัวหลักเนี่ยนะนักกีฬาหลักก็จะกลับไปเล่นลีกนะครับสโมสร ในญี่ปุ่นนะครับในฝรั่งเศสในอเมริกานะครับแล้วก็ ในตุรกีนะครับ เราก็คงจะให้โอกาสเขานะครับก็ต้องขอบคุณสโมสรต่างๆด้วยนะครับที่ได้ให้นักกีฬามารับใช้ชาติในครั้งนี้นะครับก็ทุกคนก็ได้ทำหน้าที่อย่างดีนะครับ ก็หลังจากนี้เมื่อเสร็จจากการ แข่งขันในสโมสรต่างๆแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นในช่วงของปลายเมษานะครับช่วงเดือนเมษาเนี่ยก็คงทุกคนก็คงจะกลับมารวมทีมเพื่อจะเข้าร่วมการแข่งขัน VNL นะครับรวมทั้ง ในอีกส่วนหนึ่งเนี่ยนักกีฬาที่ไม่ได้ไปต่างประเทศก็จะเล่นลีกไทยแลนด์ลีกกันนะครับในช่วงนี้เราก็จะพยายามไปดูแลนักกีฬากันนะครับเพื่อจะได้อะไรครับเพื่อกลับมาจะต้องเตรียมตัวแข่งขันเอเชียนเกมอีกนะครับมีการแข่งขันรออยู่ข้างหน้าก็คือเอเชียนเกมนะครับซึ่งเป็นเกมที่หนักเราก็ต้องพยายามรักษาสถานะของเราให้อยู่ใน1 ใน 4ของเอเชียให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นหลังกลับมาก็จะมีแมตช์การแข่งขันอยู่เยอะนะครับสำหรับทีมหญิงก็ทุกคนก็วันนี้ก็เชื่อว่า เขาคงได้ไปสะสมประสบการณ์มาเพิ่มเติมนะครับสำหรับการที่จะเตรียมไว้สำหรับในอนาคตข้างหน้าครับวิภาวีก็ ยังไม่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับก็คงต้องให้เวลาเพราะว่าเรื่องของ กระดูกกล้ามเนื้อเรื่องของเอ็นพวกนี้มันจะต้องใช้เวลานะครับก็คงต้องให้เวลาดูแลกันให้หายให้สนิทนะครับก็คงอยู่ที่ทางหมอจะเป็นผู้ชี้ขาดที่เป็นบอกเราว่า เขาพร้อมที่จะเล่นหรือยังนะครับพร้อมที่จะกลับมาสู่ วิภาวดีคนเดิมหรือยังหรือเมื่อไหร่ครับ
เหนื่อยมัน แต่ดีใจเราก็ได้ทำเต็มที่มากๆ ก็คือทุกคนสู้กันสุดพลังจริง ๆ ก็คุ้มค่ากับ ความเหนื่อยที่เราก็รักษาแชมป์ ไว้ได้แล้ว ก็ต้องยอมรับว่าเขาก็เก่งจริง ๆ เรา ก็สู้กันสุดสุดพลังสุดความสามารถจริง ๆ ค่ะ ก็ ปีนี้ก็เสร็จสิ้นลงแล้วเนาะเราก็สามารถคว้าแชมป์รักษาแชมป์ไปได้นะคะ ปีหน้าก็ยังมีทัวร์นาเมนต์ใหญ่ ๆ อีกเยอะเลยเอเชียนเกมกับก็สำคัญมาก ๆ ก็ฝากแฟนๆชาวไทย พี่น้องชาวไทยทุกคนช่วยส่งกำลังใจเชียร์พวกเรากันต่อนะคะ แล้วก็พวกเราจะไปแข่งลีกกันต่ออย่าลืม support พวกเราต่อไปนะคะ
ก็เกมวันนี้ก็ เป็นคู่ปรับเก่าก็รู้สึกว่าเป็นเกมที่ดูเดือดอีกเกมหนึ่งค่ะ แล้วก็ อาจจะทำให้แฟนๆลุ้นใจหายใจคว่ำไปหลายช็อตอยู่เหมือนกันก็ ขอโทษด้วยค่ะ แต่ว่าก็ ขอบคุณแฟนๆที่ยังเชียร์พวกเราตลอดแล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้หนูมองว่าอาจจะเป็น ความผิดพลาดจากฝั่งเรามากกว่า แต่ก็ชื่นชมเวียดนามค่ะเวียดนามเขา ทำการบ้านมาดีแล้วเขาก็เล่นได้อย่างดีมากเลยค่ะวันนี้ มันก็ต่างถือว่าต่างมากเลยแหละ เพราะว่าคือเรามาด้วยแบบว่ามีแฟนๆ support เยอะเนาะแล้วก็เราแข่งในบ้านไง พอเหมือนแบบ เราเล่นผิดพลาดอย่างเงี้ยจากแต่ก่อนมันเคยรู้สึกแค่1-2แต่ตอนนี้มันมา3-4อะไรเงี้ยมันมากขึ้นกว่าเดิมเลยค่ะ ก็ แอบเสียดายอยู่ในหลาย ๆ จังหวะเหมือนกันที่เราทำผิดพลาดเพราะว่าอย่างที่เราเตรียมการซ้อมกันมาเนี่ย ถือว่าเราซ้อมกันมาได้ดีเลย แต่ว่าพอมาลงสนามจริงเนี่ยเราอาจจะมีผิดพลาดกันก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันก็แอบเสียดายตรงนี้ แต่ว่าก็ขอชื่นชมเพื่อนๆร่วมทีมทุกคนค่ะ แล้วก็ทีมงานทีมสตาฟทีมหมอทีมแพทย์ทีมกายภาพทุกคนนะคะ ที่คอย support กันมาตลอดอย่างเช่นแบบอย่างวันนี้ก็ต้องบอกตรงๆว่าเรารู้สึกผิดหวังกับฟอร์มตัวเองอยู่เหมือนกัน แต่ว่าก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆร่วมทีมค่ะที่ช่วยกันเล่นแล้วก็ช่วยกันแบบ ไม่ยอมแพ้จนเราสามารถได้รับชัยชนะมาในครั้งนี้ค่ะ ช่วงเซต5คือบอกตรงเลยว่าแบบหนูคิดว่ายังไงก็ไม่แพ้เพราะหนูเชื่อมั่นในเพื่อนร่วมทีมของหนูทุกคนค่ะ สำหรับตัวหนูหนูไม่ได้กดดันที่เป็นกัปตันทีม แต่ว่าหนูแค่ผิดหวังในตัวเองที่ คนที่หนูรักทุกคนเขาหนูเสียใจตรงที่แบบคนที่หนูรักทุกคนเขามาดูในวันที่หนูเล่นไม่เก่งอ่ะหนูก็เลย รู้สึกเสียใจแล้วก็ร้องไห้กับตรงนั้นมากกว่า ก็ในจังหวะที่อยู่ในสนามก็พยายามใช้เสียง ใช้เสียงเยอะๆเพื่อที่จะแบบว่าอ่ะอย่างน้อยอยากให้มันมีการกระตุ้นในทีม แล้วก็อยากให้มันมีเสียงอยู่ในทีม แล้วก็เวลาเราอยู่ข้างสนามเนี่ยเราก็ทำได้แบบ cheer up เพื่อนให้เต็มร้อยไปเลย หนูก็รู้สึกว่า เวียดนามเขาพัฒนาขึ้นเยอะมาก จากที่แต่ก่อนเรากดเขามาโดยตลอดจนถึงตอนเนี้ย เขาพัฒนาขึ้นมากแล้วเขาก็เล่นดีกันมากๆหนูคิดว่า ประเทศไทยของเราน่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างแล้ว น่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่าง คิดว่าแบบ ในแง่ที่ มี target ที่ชัดเจนขึ้นแล้วก็ กระบวนการการทำงานต่างๆ อยากให้มันดีขึ้น เพื่อเป็นการพัฒนาทีมของเราแบบจริงๆก็อยากจะให้มีสมัยที่ 16 อีกค่ะ ก็อยากจะคีปตรงนี้ไปเรื่อย ก็หลังจากนี้ก็ต้องไปเล่นลีกที่ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็พี่ๆหลายๆคนก็ต้องแยกย้ายกันไปเล่นลีกที่ต่างประเทศก็ยังไงก็ ขอฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนๆทุกคนนะคะ ให้ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปด้วยนะคะ ไม่ว่าพวกเราจะไปเล่นลีกที่ประเทศไหนเนี่ยพวกเราก็จะพยายามกลับมาเล่นให้กับทีมชาติไทยให้เกิน 100% ไปเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ชื่นชม เวียดนามเขาทำ back row attack จากตำแหน่ง 6 เนี่ยเกือบจะ 100%เลยได้แต้มเราแทบจะบล็อกไม่ได้นี่เป็นสิ่งที่เราจะต้องศึกษา แต่ว่าวันนี้ที่เราสามารถคว้าชัยชนะได้เนี่ยคือคุณภาพทางจิตเลย ถ้าเรามีคุณภาพทางจิตที่ดีเนี่ยเราก็มีโอกาสชนะ ซึ่งวันนี้เด็กๆนักกีฬาของเราทุกคนก็ทำได้นะผมก็ชื่นชมยินดีด้วยนะครับ ขอโทษนะเป็นซีเกมครั้งแรกที่ผม ทำทีมแล้ว ได้เล่น 5 เซตขนาดนี้นะปกติก็จะเล่น 3-0 3-1 นะกับทุกทีมนะซึ่งมันบ่งบอกว่าเราจะหยุดนิ่งไม่ได้ เราต้องเตรียมตัวที่จะพัฒนากันต่อไปนะครับก็ผมก็หวังว่า เด็กๆนักกีฬาของเราทุกคนจะมุ่งมั่นทุ่มเทแล้วก็พัฒนาของเราไม่หยุดอยู่แค่นี้นะครับเพราะว่าเวียดนามเนี่ยเขามาใกล้เรามากทุกทีแล้วก็มีโอกาสชนะเราด้วยนะครับ
ค่อนข้างที่จะแบบยากลำบากมากคือในทีมเราก็คือ หวังว่าแบบเราจะป้องกันแชมป์ได้แต่ว่า มันมีแหละค่ะข้อผิดพลาดแต่คือพวกหนูก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็เป็นผลที่แบบโอเคพวกเราอดทนพวกเราทุ่มเทกับมันมันก็เลย มีทุกวันนี้ค่ะ
จังหวะสุดท้ายมีอารมณ์นิดนึงเนาะ ตรงนั้นเกิดอะไรขึ้น
คือแบบหนูหงุดหงิดคือแบบว่าเรามีโอกาสที่แบบจะได้หลายหลายครั้งแล้วอะไรเงี้ยแต่แบบมันไม่ได้แล้วก็แบบว่าหงุดหงิดตัวเองที่แบบ ทำไมถึงแบบว่าลูกที่แบบที่เราควรจบได้เงี้ยทำไมเราจบไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ก็ไม่มีอะไรค่ะหนูก็ตัดออกไปเพราะว่าเรามีลูกใหม่มาเสมอแต่พอแบบเราได้ปุ๊บคือมันเหมือนเราแบบยกภูเขาออกจากอกไปเลยค่ะเพราะว่าหนูจะร้องไห้ตั้งแต่แบบ แต้ม20เท่าแล้วคือมันดิวมาแบบเซตหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากขอบคุณก่อนเลยนะคะอย่างแรกที่พี่ๆทุกคนนะคะ มาให้กำลังใจพวกเราแบบว่าเต็มสนามเลยแล้วก็ หนูก็จะไปเล่นลีกต่างประเทศประมาณอีก2วันค่ะก็จะเดินทางก็อยากขอกำลังใจพี่ๆค่ะว่าช่วยเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ ให้หนูด้วยนะคะแล้วก็กับทุกๆคนค่ะที่จะไปเล่นลีกต่างประเทศค่ะแล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเราในทีมชาติปีหน้านะคะพวกเราก็จะทำผลงานให้ดีที่สุดค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับตัวหนูหนูไม่ได้กดดันที่เป็นกัปตันทีม แต่ว่าหนูแค่ผิดหวังในตัวเองที่ คนที่หนูรักทุกคนเขาหนูเสียใจตรงที่แบบคนที่หนูรักทุกคนเขามาดูในวันที่หนูเล่นไม่เก่งอ่ะหนูก็เลย รู้สึกเสียใจแล้วก็ร้องไห้กับตรงนั้นมากกว่าค่ะ